พรใดที่ว่าเลิศพรใดที่ว่าประเสริฐ ที่สุด จากทั่วทุกสารทิศก็ไม่สามารถที่จะพิชิตพรอันประเสริฐ ของพระอรหันต์ได้ แต่พระอรหันต์ในที่นี้ในวันนี้ที่จะยกมาพูดถึงพรอันประเสริฐของพระอรหันต์นั้น ก็คือพระอรหันต์ในบ้าน พระอรหันต์ในบ้านได้แก่ใครก็คือพระบิดาพระมารดา ผู้มีอุปการะคุณแก่เรา เชื่อเหลือเกินว่าทุกคนทุกท่านที่เกิดมาในโลกนี้จะต้องมีพ่อมีแม่ นะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาของคำว่าพระอรหันต์บันดาลได้ทุกสิ่ง เพราะชีวิตจริง หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะฉะนั้น บางครั้งบางทีการหลงผิดไปการทำผิดไปในพระอรหันต์ในบ้าน จึงไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะกลับมาดูแลพระอรหันต์ในบ้าน เพื่อพรที่จะบันดาลทุกสิ่งอย่างในชีวิตของคนเรานั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้พระอรหันต์ในบ้านบันดาลได้ทุกสิ่งนั่นคืออะไรไปติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกัน ขึ้นชื่อว่าพระอรหันต์ในบ้านนะคือพ่อและแม่ของเรานั่นเอง ผู้ให้กำเนิดเกิดมานะ ได้มีก้อนเนื้อก้อนเลือดเกิดมาเป็นมนุษย์ นะจนตราบจนถึงทุกวันนี้ เราเคยย้อนถามตัวเองหรือไม่ว่านะทุกสิ่งอย่างที่มีมา ทุกสิ่งอย่างที่นะเติบโตมาได้เพราะใคร เพราะถ้าจะยกถึงบุญคุณทั้งหลายแหล่ในโลกนี้ก็คงจะไม่พ้นบุญคุณของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ทั้งหลาย เพราะบุญคุณที่เหลือจะขนานับนั่นเอง แล้วเราย้อนกลับถามดูตัวเราเองหรือยังว่าเราทุกคนทุกท่านได้ดูแลพระอรหันต์ในบ้านของเราดีแล้วหรือยัง จึงมีที่มาของคำว่านะก่อนที่จะใส่บาตรพระสงฆ์ก่อนที่จะนะไปช่วยคนเหลือคนอื่นนั้นนะให้หันกลับมาดู นะพระอรหันต์ในบ้านนะ ของเรากันเสียก่อนว่านะพระอรหันต์ของเราได้กินข้าวหรือยังพระอรหันต์ของเราได้กินอิ่มหรือยังพระอรหันต์ของเรานะมีชีวิตที่ดีหรือยังพระอรหันต์ของเรามีที่อยู่อาศัยที่ดีมีเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มด้วยปัจจัยทั้ง4อย่าง เพียบพร้อมหรือยังเราดูแลท่านได้ดีหรือยัง บางคนนะ บางคนอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เป็นคนนะ อาจจะไปเคยทำบุญทำทานทำกุศลนะสร้างโบสถ์สร้างวิหารราคาเป็น 10-20 ล้านนะ นะก็ได้พรจากพระสงฆ์ไปก็ได้อานิสงส์การทำบุญไปแต่หันหลังกลับไปบิดามารดาของเราอยู่ที่บ้านยังไม่ได้พร้อมทุกสิ่งอย่าง นะ แม้แต่เสื้อสวยๆนะสิ่งที่แม่ชอบอาหารอร่อยๆที่พ่อแม่ นะชอบนะบางครั้งบางคนบางท่านไม่เคยที่จะใยดีไม่เคยที่จะแยแส นั่นมันเป็นการแสดงออกลักษณะของความอกตัญญูเพราะความอกตัญญูนั่นเองจึงทำให้ชีวิต ของทุกคนทุกท่านที่เป็นคนที่อกตัญญูนั้นมักที่จะไม่เจริญในชีวิต คนที่จะเจริญในชีวิตอย่างน้อยๆก็จะต้องเป็นคนที่ดูแล นะเลี้ยงดูพ่อและแม่ นะเขาเรียกว่าการปรนนิบัติพระอรหันต์ในบ้าน คราวนี้จะไม่พูดเรื่องนั้นนะเราจะมาพูดเรื่องที่เป็นมงคลก็คือพระอรหันต์ในบ้านที่บันดาลทุกสิ่งบันดาลทุกสิ่งเพราะอะไรเพราะพรอันประเสริฐจากพระอรหันต์ในบ้าน นะ พรอันประเสริฐของพระอรหันต์ในบ้านมันคืออะไรบ้างล่ะ นะ ถามว่า ทุกสิ่งอย่างบันดาลได้จริงๆจากคำพูดของพ่อของแม่คำพูดของพ่อของแม่เรานั้นมันศักดิ์สิทธิ์มากขนาดไหน นะ เราลองย้อนกลับไปสิลองทบทวนดูสิสิ่งที่พ่อแม่เตือนเราสิ่งที่พ่อแม่แนะนำเราสิ่งที่พ่อแม่บอกเรา มันมีข้อไหนบ้างที่พ่อและแม่แนะนำให้เราไปทำความชั่วมันมีข้อไหนบ้างที่พ่อกับแม่แนะนำให้เราไปทำในสิ่งที่ไม่ดี นะล้วนแล้วแต่ปลูกฝังสั่งสมมาอย่างดีนะ ประทานพรให้ตลอดนะ พรข้อที่หนึ่งอะไร นะ ถ้าจะพูดถึงคุณของท่านนะพรที่ท่านให้นะคือท่านต้องการให้เราเกิด ท่านต้องการให้เราเกิด ยิ่งในสังคมปัจจุบันแล้วด้วยนะ ท่านสามารถที่จะให้เราเกิดก็ได้และไม่ให้เราเกิดก็ได้นั่นเอง นะ คือบันดาลมาแล้วให้เรามีชีวิตขึ้นมาแล้ว ต่อไปบันดาลสิ่งต่อมาก็คือส่งเสียเราเรียนไงเลี้ยงดูเราจนเติบใหญ่ นะ ถึงบอกว่า พรของพ่อของแม่น่ะบันดาลทุกสิ่งได้ นะ ถามว่าบางคนทุกทนทุกท่านพอมีครอบครัวนะโตขึ้นมาแล้วนะมีทุกสิ่งอย่าง นะมีทุกสิ่งอย่างก็จริงนะแต่ถามว่าทุกสิ่งอย่างนั้นมาจากไหนก็ไม่ใช่มาจากพ่อและแม่หรือ เพราะพ่อกับแม่เท่านั้นเป็นผู้สร้างเป็นผู้ให้นะจึงได้ชื่อว่าเป็นพรหมวิหารนะพรหมวิหารธรรม นะ เพราะพ่อแม่นี่เปรียบเหมือนพระพรหมเลยนะเปรียบเหมือนพระพรหม นะแล้วได้ชื่อว่าเป็นพระอรหันต์ในบ้านนี่ก็คือท่านบันดาลให้เราทุกสิ่งทุกอย่างไง นะบันดาลให้เราทุกสิ่งทุกอย่างนะ เรามีวันนี้ได้เพราะอะไรมีวันนี้ได้เพราะท่านนะ ถามว่าเราไปทำบุญกับที่อื่นเราไปช่วยเหลือผู้อื่นนั้นนะ ไม่มีใครหรอกนะในยามเจ็บไข้ได้ป่วยถามว่าใครคนมาดูแลเราคอยเป็นห่วงเรา นะ ทรัพย์สินทรัพย์สมบัติทั้งหลายเหล่นะที่พ่อแม่ได้ประทานมาให้นะนั่นคือพรอันประเสริฐ นะ เพราะฉะนั้นการเลี้ยงดูนะบิดามารดาเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องที่จะต้องทำด้วยจิตสำนึกดีนะของคนที่มีความดีอยู่ในตัวเขาเรียกว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา นะความกตัญญูกตเวทีนะคือเครื่องหมายของคนดี เพราะฉะนั้นทุกสิ่งอย่างที่พ่อกับแม่บันดาลมาให้นั้นเขาเรียกว่าพรอันประเสริฐ นะบันดาลได้ทุกสิ่งอย่าง คนที่เชื่อคำสอนของพ่อของแม่นั้นจะได้ดีและเจริญก้าวหน้าทุกๆคน นะคนที่ไม่เลี้ยงดูพ่อแม่ปล่อยทิ้งพ่อแม่ นะไม่สนใจใยดีนะบางคนได้ผัวได้เมียแล้วกลับลืมพ่อลืมแม่ก็มี นะไปลุ่มหลงในสิ่งต่างๆนะโดยที่ไม่เคยหันหลังมาดูความทุกข์ยากลำบากของพ่อของแม่เลยไม่เคยมาเอาใจใส่เลย นะ อาจจะพาคนอื่นนะไปรักคนอื่นนะจน หลงลืมพ่อแม่ของตัวเองนะ นั่นเขาเรียกว่าการทำร้ายจิตใจ นะทำร้ายจิตใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่อย่างรุนแรง นะ เพราะฉะนั้นมันยังไม่สายหรอกมันยังไม่สายหรอกนะ พรของพ่อของแม่ไม่เคยเสื่อมคลายและไม่เคยหมดไป นะเมื่อไรที่ลูกกลับใจได้เมื่อไรที่ลูกหันหลังกลับมาพ่อแม่ก็ยังอ้าแขนรับนะด้วยความจริงใจเสมอไม่มีคำว่าเสแสร้ง รักอันบริสุทธิ์คือรักจากพ่อจากแม่ นะความเมตตาสงสารนะก็มาจากใจจริงของพ่อของแม่ นะความวางเฉยในสิ่งที่ นะกระทบเข้ามาเกี่ยวกับตัวบุตรธิดาของความเป็นพ่อเป็นแม่ ก็วางเฉยอยู่อย่างนั้น นะไม่เคยที่จะซ้ำเติมไม่เคยที่จะทำร้าย นะ ไม่ว่าลูกจะเป็นบุคคลเช่นไรจะเคยทำผิดพลาดมากี่ครั้งกี่คราวก็ยังเป็นลูกของพ่อของแม่อยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้เราลองหันกลับไปดู ว่าสิ่งที่เรา ดูแลอยู่สิ่งที่เราทำอยู่นะกับพ่อกับแม่นะมันดีแล้วหรือยัง ทำทุกสิ่งอย่างให้มันเป็นที่หนึ่ง นะให้พ่อแม่เป็นที่หนึ่ง นะ สามีภรรยาเป็นบุคคลที่มาทีหลัง ถ้าจะจำแนกบุญเขาบอกว่านะ บุญของอุปการะคุณนี่นะก็คือบุปการีนะแต่สามีภรรยานี่เขาเรียกว่าบุญสงเคราะห์กัน นะสามีภรรยานี่คือการสงเคราะห์กันแต่บุญที่ว่าทำตอบแทนเนี่ยจำเป็นมากๆก็คือกับพ่อกับแม่ และอานิสงส์ต่างๆจะตามมาพรอันประเสริฐทุกสิ่งอย่างจากพระอรหันต์ในบ้านจะบันดาลให้ได้เป็นทุกสิ่งอย่าง เพราะความเป็นพ่อเป็นแม่มีจิตใจที่เป็นพระพรหม นะไม่ว่าลูกของตนจะเกิดมารูปลักษณะใด นะ จะเกิดมาดีร้ายสักเพียงใดก็ด้วยความเป็นพ่อเป็นแม่ ก็ยังระลึกอยู่เสมอว่าเราทั้งหลายเป็นบุตรเป็นธิดาอยู่ตลอดไป เพราะฉะนั้นพรอันประเสริฐที่ทวแม่เคยประทานมาให้ นะพ่อแม่ยังรอพวกคนทุกคนทุกท่าน นะที่จะประพฤติปฏิบัตินะตามคำสอนของพระบิดาพระมารดาซึ่งเป็นพระอรหันต์ในบ้านนั่นเอง แล้วทุกสิ่งอย่างจะบันดาลให้พวกท่านได้ทุกสิ่งอย่าง เพราะพ่อแม่เป็นผู้ประทานเป็นพระพรหมเป็นผู้ให้อยู่แล้วเป็นผู้สร้าง กับพวกเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ความดีต่างๆลองหันกลับไปดูพ่อกับแม่ของเรา เราทำกับท่านดีแล้วหรือยัง ให้สมกับที่ท่านเป็นผู้ มีคุณอันมหาศาล แล้วพรของท่าน จะบันดาลให้พวกเรา มีแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นก็ขอความสุขความโชคดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนก็ขอเจริญพร